อันนี้ปล่อยลูกกันบ่ อ๋อแล้วเวลากลางคืนปล่อยป่ะครับ มันก็แล่นเล่นเท่าเนี่ย แม่มันนอนมันยังครับ แม่มันกานอนยัง แล้วมันแล่นไปผุ่นบ่ ไปหาสางตัวอื่นบ่ เอ๊ะ กำลังเห็นปล่อยเห็น ผู้อื่นเขาบ่ปล่อย ทั้งสี่ธรรมชาติ ก็ขึ้นมันก็อยู่แต่แมวนี่
อ๋อกลางคืนผมเคยบ่ได้ผูกนี้
ผูกได้
ผมออกมาออกกำลังกายซื้อ
อ๋อออกมาให้มันแล่นซื้อ
ครับผม แล้วสิโอ้ยมันก็แล่นไปหาสร้างใหญ่เพิ่นตัวเพิ่นแล่นหาที่มันเถอะแล้ว
อ๋อ
แต่หมูตัวใหญ่มันตกใจย่านเฮ็ดเอาหั่นนะ
เห็ด ว่าแต่หมูแต่หมานะ
ครับ
อันนี้เอามาข้างนอกนะครับเอาไว้ วิ่งเล่น เฮ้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  มาหาคนเลยนี่
อ่ะเสือ
หาคนเฮ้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  ไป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 